เข้ากลุ่มแล้วจ้า วันที่เจ็ดก็ยังไม่เข้ากลุ่มรีบเข้านะครับวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดคือพรุ่งนี้เนาะ อยู่ที่พลทองครับมีไลฟ์กลุ่มปิดนะพี่น้อง
พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มีไลฟ์กลุ่มปิดนะครับห้าสิบเก้าบาทหรือเปล่า น่าจะประมาณพ่อ ยัง น่าจะประมาณนั้นเนี่ย
อ้าวนึกว่า จี ที อาร์ ตกใจหมด รถคันนี้เท่มากเลยรถแต่ง
สวยอยู่จ้ะ
อ้าวทำไมมันเป็นประตู
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคน เอาพอมาบอก ใส่โทรศัพท์เจ้าของเลย พี่เล็กสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยว
พี่น้องเตรียมตัวไว้นะครับ
พี่น้องเตรียมตัวนะครับ
เดี๋ยววันที่สิบเก้า
เดี๋ยววันที่สิบเก้า
ลูก
ดู
หยอง
ยอง
หมาหมา
<laughs>
พูดตามที่ เขาก็จะ
เขาก็
มี
มี
การไลฟ์
การไลฟ์
สดออนไลน์
สดออนไลน์
ขายของนะครับโดยหมาตัวนี้ครับ
ขายของนะครับ เนื้อ
<laughs>
ให้โคไงครับ
ครับเดี๋ยวก็จะมาไลฟ์อยู่ในกรุงเทพนะครับวันที่สิบเก้าพวกพี่ๆแม่ๆเตรียม เอฟ นะครับ และวันที่ยี่สิบสองครับยี่สิบสองก็จะมีการไลฟ์ อ่ารีวิวขายของออนไลน์ให้กับทางห้างเซ็นทรัลอุดรธานีพร้อมกับพี่ฟอสนะครับไปงานคู่
ที่เดิมใช่ไหมครับ
ครับที่เดิมครับไปแพ็คคู่นะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับเจอกันที่เซ็นทรัลอุดรบ่ายสาม ถึงห้าโมงเย็นนะครับผมวันที่ เอ้า พอคือว่าต่อให้ พอคือตัดไปเลย
เอาคนลดเรื่อยๆแล้ว
แสดงว่ายังไม่เชื่อม
มันตัดเหรอมันตัดจริงๆด้วย